วายวายชิมฉับไปก่อนแล้วก็วายหลังโคตรสวยเลยดอกนี้ เฮ้ยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V สาม อีกแล้วนี่อยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนครับก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ไปด้วยละกันครับที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะครับผม อีกหนึ่งอย่างทุกคนครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มครับส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันครับเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผม กลุ่ม Lucky Time ของเฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนครับเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมครับผม มาทุกคนครับวันนี้อยู่กับแปะช่วงตีสองสี่สิบเก้านาทีตอนแรกสัญญาว่าจะมาเล่นจนช่วงเย็นๆทุกคนครับ ติดธุระนิดหน่อยนะ ก็มาเลยก็เลยมาเล่นตอนช่วงตีสองให้ดูนะครับผมก็ทุน ห้าพัน จัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับครับอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V สาม นั่นเองครับมาวันนี้เฮียมากับ เทคนิคเฮียว่าจะมาจัดเทคนิคสูตรการเล่น สิบสี่คูณยี่สิบ หมุน สิบสี่ ด้านบนให้ตันแล้วเราก็ไม่ใช่หมุนข้างบนให้ได้ สิบสี่ ข้างล่างตันเราจะเล่นแค่นี้พอ สิบสี่คูณยี่สิบ ทุกคนครับมาดูกันว่า จะได้เล่นสักไม้หรือเปล่า Let's go สิบสี่คูณยี่สิบ เท่านั้นทุกคนครับไปหมุนข้างบนให้ได้ สิบสี่ ก่อนแล้วก็ไปหมุนตันข้างล่าง มาดูกันว่าแปะ ช่วงเช้าๆของวันใหม่แบบนี้ จะ ให้โอกาสเฮียได้เล่นสักไม้แล้วก็จะจ่ายเฮียสักไม้หรือเปล่ามาดูกันนะทุกคนครับ ไปครับข้างบน complete แล้วข้างล่างจะ complete ตามหรือเปล่า วงล้อตอนนี้ค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่พอสมควรทุกคนครับนิ่งอยู่พอสมควรนะ โอเคอย่างนั้นสวยมาก ไปกันต่อครับ โอ้เริ่มแกว่งเริ่มแกว่ง มาบังแกว่งอะไรตอนที่ไปสิบหกวะเนี่ยทุกคนครับ อือมาแรกได้เล่นเลยแล้วเปล่าแฝดจะใจดีหรือเปล่าเอ้า โอเคทุกคนครับมันให้เราเล่นทุกคนครับไม้แรกมันใจดีมาให้เราเล่นเลยว่ะ <laughs> สิบสี่คูณยี่สิบครับกับเบ็ด ไม้ห้าร้อยครับมาดูกันว่าข้างในจะจ่ายหรือเปล่า เอ้ยไฮเลนก็จริงข้างในไม่จ่ายเลยว่ะทุกคนครับ อุ้ยยังแข็งอยู่อีกแล้วแปะตีสองนะเฮ้ยเออ เออ เคแถวสอง ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย แปะครับโอเคเคเจสวยซองแดงแถวแรกมาไหมอืมไม่มาลุ้นยากไปหน่อยครับ จัดไปก่อนก้อนโตสองร้อยบาทเหลืออีก หกหมุนด้วยกัน เป๋ โอ้ยมือไม้สั่นไปหมดละเอียเนี่ยเฮ้ยโอ้เองก็ใจร้ายอะไรกับเฮียขนาดนั้น ไม่จ่ายเลยนะแปะค่อนข้างแข็งมากเลยทุกคนครับอันนี้เฮียอุตส่าห์หนีมาเล่นตอนตีสองนะเฮ้ย มันอะไรจะขนาดนั้นวะนะเฮ้ยขาดทุนไปแปดสิบตัว โอ้ยเองมาแข็งอะไรขนาดนั้นวะแปะ เองแข็งอะไรขนาดนั้นถามจริง ถามจริงแข็งอะไรขนาดนั้นนู่นครับ มันแข็งอะไรขนาดนั้น ข้างนอกหมุนง่ายก็จริงนะทุกคน ถ้าหมุนง่ายเนี่ย ข้างในไม่จ่ายเนี่ย ไม่มีประโยชน์นะ เฮียบอกไว้ก่อนไม่มีประโยชน์นะทุกคนครับเข้าไปไม่มีประโยชน์นะครับอ่าตกดำซะดีกว่า ข้างนอกหมุนง่ายข้างในไม่จ่ายไม่มีประโยชน์นะเฮียบอกไว้ก่อนเลยครับ เข้าไปไม่มีประโยชน์ หมุนแทบตายสุดท้ายไม่จ่ายเนี่ย เละนะเฮียบอกครับว่าเละ หารายจ่ายด่วนครับตกดำสองรอบไปละ ไป จ่ายหน่อยนะแปะ อ่อนข้อให้กันบ้างบางทีอ่ะ ไอตอนต้นเดือนนี่คือได้มันอยู่นะทุกคนครับ พอกลางเดือนเป็นอะไรไม่รู้ไม่ได้เฉยเลยครับมันจะมีสูตรมันจะมีอะไรไม่ใช่เขาไม่ได้ไม่ไม่ได้เรียกสูตรเขาจะมีคำพูดเกี่ยวกับแปะอยู่ว่านะอยู่ว่าแบบนี้นะทุกคนครับอย่าง ที่เฮียนึกนะที่เฮียเป็นคนตั้งขึ้นมาเลยนะครับ มีคำพูดเกี่ยวกับแปะอยู่นี้นะครับต้นเดือนแจกกลางเดือนแดก ท้ายเดือนกล้าแดกเหมือนเดิมครับ ไม่ได้แจกอะไรเลย ต้นเดือนมาดีกลางเดือนเละ ท้ายเดือนเละยิ่งกว่านะครับการเล่นแปะเนี่ยทุกคนช่วงนี้นะเฉพาะช่วงนี้ที่เฮียเจอมานะครับ นิ่งๆไว้ขอร้องเลยนิ่งๆไว้ หมุนบนไม่ได้แล้วก็อย่าไปฝืนทุกคนมาหมุนล่างบ้างครับ ล่างก็ไม่ได้เหมือนกัน โอ้ยแปะโอ้นอนนอกไปก่อนครับ โอ้ย ตัวแพงไม่ใช่ตัวแพงตัวใหญ่สามตัว ช่วงนี้ผิดหวังกับสูตรตัวใหญ่เยอะอยู่นะ ลองอีกสักตาแล้วกันทุกคนไป ลองอีกมันก็อีกสักตั้งหนึ่งแล้วกันกับสูตรตัวใหญ่วันนี้มันมาสามตัวเลยไม่กดไม่ได้จริงๆนะครับ โอ้ย เจก่อนเคไหลลงมาหน่อยอุ้ยปาทัดไปเค สิบแถวสามก็ได้ เอ้า อืม โอ้ย เจ็บทุกดอกจริงๆเลยว่าไอ้แปดเนี่ยมันเกินไปนะทุกคนครับโอ้ย มันแข็งแท้ว่าเนาะ ตัวใหญ่ขออนุญาตข้ามแล้วกันนะตัวใหญ่นะ อย่าขออนุญาตข้ามแล้วกันนะครับช่วงนี้ ช่วงนี้ทำใจไม่ได้จริงกับสูตรตัวใหญ่ช่วงเมื่อก่อนนี่คือมาคือมารัวๆเลยนะจ่ายรัวๆเลยหรือว่ามันรู้แล้วว่าทุกคนครับหรือว่ามันจับทางเราได้แล้ววะทุกคน ปรับหลอกมาหน่อยแล้วกันอ้าวเบาก่อนเบาก่อนเออดีแหละไปต่อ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 เออ ไปต่อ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 อ้าวเบรกก่อนเบรกตรงนี้ก่อนเออ อืม <laughs> เกือบไป เบรกเบรกอือมาข้างบนขอสิบสี่ โอ้ เออ เออ อีกทีเดียวเท่านั้นไปเลยอีกทีเดียวเท่านั้นไปเลย เออ มันต้องอย่างนี้สิวะซ้ายบนแล้วกันเมื่อกี้กดตรงกลางรอบนี้ซ้ายบนแล้วกันครับ เอาหน่อยนะแปะหน้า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  ดอกแรกก็ไปจ่ายดอกสองจ่ายเคไปก่อน จ่ายหายเท่ากับไม่มีกำไรนะแปะนะโอ้ย ซองแดง เอ้ย เออ โอ้ยลุ้นยังไงให้ได้ดีวันเนี้ยเฮ้ย โอ้ลุ้นไม่ขึ้นจริงๆแปะโอ้อวยไม่ขึ้นจริงๆนะครับเคแถวอ๋อ เล่นไปเล่นมาอยากร้องไห้ <laughs> คิวโอ้คิวแถวแรกขอหน่อยเออ วายวายชิมฉับไปก่อนแล้วก็วายหลังโคตรสวยเลยดอกนี้ เฮ้ยเจสวยมากแล้วก็วายสิบมาไหมเพื่อน เออปาทัดแถวสามไหลไปเออ เออสองแดงโอ้โห มันมาแล้วจ้า ลุ้นเยี่ยวแทบแตกทุกคนครับ จัดไปรางวัล super mega หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบครับ หน้าแทบมืดลุ้นดอกนี้ อืม อืมแล้วมันก็ไม่จ่ายละ โอเค อู้เจวายสองแดงเออ คิวโอ้ยกบโอบโอบมันมาอะไรคาดไว้ตรงนั้นนะ จัดไปเมกาสี่ร้อยด้วยครับ อืม โอ้ สวย เออ อีกสองร้อยไปเพื่อนขออีกสองร้อยไป จัดไปเมกาสามร้อยแปดสิบหมุนสุดท้ายขออีกสองร้อยได้หรือเปล่า โอ้ไม่จ่าย <laughs> จัดไปสองพันแปดครับรางวัลรวมทุกคนครับรอบสุดท้าย เนี่ยขอให้ได้เล่นรอบนี้ถ้าได้เล่นนะทุกคนครับมีโอกาส ที่จะคืนทุน ทำหน้าโหดดุมันก่อนทุกคน ทำหน้าโหดใส่มัน ขู่มัน ขู่มันเข้าไป ขู่มันเข้าไปให้มันให้เราเล่น อ้าอ้า เข้ามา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  โอเค ไปต่อไปต่อ อีกสองที โหดไว้โหดไว้ทุกคนโหดไว้โหดไว้ สิบสี่คูณยี่สิบเอา มา มา มานี้ได้เล่นขอหน่อยเถอะนะเพื่อนนะ ปลาบูไปโกนปลาบูท้องปลาบูท้องเฮียมาก่อนเลย เปิดหัวแรกได้สวยทุกคนครับจัดไปก้อนโตสองร้อยหกสิบ มา ทำหน้าขู่มัน ทำหน้าขู่มันจ่ายกูไอ้ โอ้โหว้าวล้วนเลย วายประทัดไปก่อนไม่โหดไม่ขู่ละทุกคน เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยปาทัดสวยงามสองร้อย เอาอีกไหลไปไหลไปอีก เอแถวสามเจแถวแรกอู้จิ้มจับ มาไหมเออเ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 อคิวไปก่อนแล้วก็ไหลเอแล้วทุกคนครับปาทัดได้เล่นแน่นอนชัวร์สิบสิบสิบแถวแรกสิบสิบสิบโอ้ไม่ให้ครับ ถ้าให้สิบละแม่เจ้า จัดไปรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์ หนึ่งพันเก้าสิบบาทเอาวะเอาวะ อืมโอเคซองแดงเต็มระบบครับ บราโว <laughs> จัดไปรางวัลเป็นการสี่ร้อยแปดสิบกำไรแล้วนิดหน่อยเฮียก็เอาช่วงนี้เปะมันไม่จ่ายทุกคนครับ นิดหน่อยเฮียก็เอาแล้วครับ กำไรนิดหน่อยเฮียก็เอาแล้วช่วงนี้มันไม่ค่อยจ่ายนะทุกคนเออชิงชาไปประทัด ฮ่าฮ่า ฮ่าโอเอวะ <laughs> จัดไปก็ตัวสาม ร้อยบาททุกคนครับ เจ เค สวยงามปลาบูแถวแรก <laughs> เจ ไปก่อนครับสิบมาไม่แถวแรกเพื่อนเอ้ย มา วาย เค ปาทัดแถวสามสิบแถวแรกสวยงามปาทัดไปก่อนสิบไม่มา กำไร สองพัน จัดไปเมกาสามร้อยแปดสิบบาททุกคนครับ จัดมารางวัลรวม สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ กำไรครับ กำไรมา สองพัน <laughs> กำไรมา สองพัน ถือว่าโอเคทุกคนครับเอ้า โอเคนะพอแล้ว โอเคครับวันนี้เฮียพาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม caishen wins ทุกคนครับหรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี นั่นเองก็วันนี้กำไรมา สองพัน ถือว่าโอเคแล้วทุกคนครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ด้วยกันครับกับเทคนิค สิบสี่ หุ่นตัน ยี่สิบนะครับ ก็สำหรับ มีคนคอมเมนต์มาเยอะนะครับว่า เคยไปให้สุดช่องเฮียจ๊อดหวานเจี๊ยบ ปากฝากไปบอกเฮียจ๊อดหวานเจี๊ยบด้วยแล้วกันครับเหมือนเป็นสารท้าลบแล้วกันนะ ว่าเฮียจ๊อดเนี่ยกล้าหรือเปล่ากับ สูตร สิบสี่คูณยี่สิบ แบบนี้นะครับว่าจะได้กำไรเหมือนเฮียหรือเปล่าฝากไปถึงเฮียจ๊อดด้วยนะครับจริงๆก็เป็นช่องพี่ชายที่รู้จักกันของเฮียนะครับก็เป็นพี่ชายที่เคารพเหมือนกันนะสำหรับเฮียจ๊อดนะครับก็ ฝาก ไปบอกเฮียจ๊อดด้วยนะว่ากล้าทำ สิบสี่คูณยี่สิบ หรือเปล่านะครับเป็นพี่ชายของเฮียเองนะทุกคนครับ ก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนครับสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวละบ๊ายบายเจอกันวัยรุ่น อย่าลืมไปบอกเฮียจ๊อดเด้อ